กราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ISO สี่ร้อย เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำโทนคุณพยาบาลน่ารักคุณพยาบาลนะครับคุณพยาบาล วันนี้เราก็อยู่กับน้องน้ำฝนนะครับน้องน้ำฝนมาเดี๋ยวเราจะมาสอนทำโทนแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ง่ายมากครับเราจะไม่ เราจะไม่ไปยุ่งกับ curve เลยนะครับอ่านี่เราจะไม่ยุ่งกับ curve ครับการยุ่งกับ curve มันจะทำให้เราวุ่นวายครับเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับอันนี้จะเป็นการ basic พื้นฐานอีกแล้วนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับเราจะ อืม reset รูปนี้ดีกว่ารูปไหนดีอะรูปไหนน่ารักดีอะรูปนี้แหละนี่น่ารักดี มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับทำจากบนลงล่างเสมอนะครับเราเริ่มจาก white balance ก่อนก่อนเลยรูปนี้มันออกมันแอบติดฟ้าใช่ไหมครับผมตั้งเควินเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมใช้ Nikon แซด หก นะครับแล้วก็ใช้เลนส์ยี่สิบแปด เจ็ดห้านะครับของตัวใหม่นะครับ ยี่สิบแปด เจ็ดห้าครับใช้ระยะระยะอะไรวะเนี่ยระยะจุดระยะเจ็ดห้านะครับสุดปอกครับด้านหลังเป็นน้ำนะครับแล้วก็ถ่ายย้อนแสงนะครับไม่มีแฟลชนะครับโอเคครับ ISO สองร้อย แล้วก็ speed สองร้อยห้าสิบนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยอ่าผมดูเควินเนี่ยเควินมันออกมันมันห้าไปเจ็ดแต่มันแอบติดฟ้าเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าชุดพยาบาลมันอ่าสีโอโม่อ่ามันออกฟ้าฟ้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูที่ exposure เนี่ยไฮไลท์มันหายนะครับเรามาดูที่ exposure เราดูแสงก่อนเราลดมันลงก่อน สักสักลบสามสิบเอ้ยลบศูนย์ลบศูนย์ลบศูนย์จุดสามนะครับผมมาดู contrast contrast เพิ่มขึ้นสัก สักสิบก็พอนะครับแล้วก็เรามาดูไฮไลท์ครับเรานี่ไฮไลท์อืมไฮไลท์เนี่ยผมอยากลดลงไปร้อยเลยเพราะว่ามันจะได้เห็น detail ของชุดนะครับแต่ว่ามันติดฟ้าน่ะผมอยากได้สัก หกพัน ได้ป่าวะ หกพัน แม่งก็ยังติดฟ้าอยู่ อ่ะ หกพันห้าร้อย แล้วกัน อันนี้เป็นเป็นศูนย์อ่ะนี่เป็นไงดูดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วนะครับต่อไปเป็น shadow shadow ผมจะเพิ่มเพิ่มสักสามสิบนะครับเพราะว่าจะได้ ให้ส่วนเงาเนี่ยส่วนเงาของใบหน้าเนี่ยสว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเพิ่มไปที่เออไว้นะครับต่อไปเป็นไว้เราจะลดหรือเพิ่มดีว่า ลบสักสามสิบแล้วกัน อ่าลบสามสิบนะครับส่วน black นะครับเราจะเพิ่มมันขึ้นครับเพิ่มให้มันขาวนะครับสัก ยี่สิบพอ พื้นผิวครับลบไปที่สัก สักสิบห้า สิบห้าพอความอิ่มของสีเหรออิ่มของสีผมลบไปห้านะครับ curve ผมไม่ยุ่งปิดแม่งเลยครับต่อไปเป็นสีแดงสีแดงคืออะไรสีแดงคือปากของนางแบบนั่นเอง สีแดงผมจะเพิ่มไปที่อืมผมอยากให้มันติดชมพูนิดนึงอ่ะผมจะดึงมันไปที่ชมพูลบห้านะครับแล้วก็เพิ่มอันเขาเอิ้นเขาอ่านยังก่อนอัน saturation เออเขาอ่านว่า saturation นะครับเพิ่มไปสักอีกสักสามสิบนะครับเพิ่มให้สีแดงเห็นเพิ่มขึ้นเห็นปะเห็นปะสีแดงมันเพิ่มขึ้นปะ แล้วก็เพิ่ม luminance ความสว่างของสีแดงนั่นเองครับสักห้าครับไว้ขอโทษยับมาต่อไปเป็นสีส้มนะครับสีส้มคืออะไรสีส้มคือ สีส้มคือผิวของนางแบบนั่นเองนะครับเราเพิ่ม saturation ไปที่สิบนะครับเพิ่มจะให้ ผิวเนี่ยมันมันเด่นชัดขึ้นมาครับ แล้วเราก็อะไรเพิ่มความขาวใสให้ผิวนะครับ luminance เราเริ่มจาก สามสิบ บวกไปที่ สามสิบ เห็นไหมขาวใสปะนั่นน่ะสีขาวใสขาวใสต่อไปสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเราเราดูก่อนว่าสีเหลืองมันมีตรงไหนบ้าง แล้วก็ดึงดูเลย อ๋อวิดึงดึงลงก็สวยนะ แล้วก็เพิ่มความสว่าง เย้เติมเป็นสีเขียวปะอุ้ยสีเขียวก็สวยเว้ย แต่ผมไม่ชอบอ่ะ มันเฮ้ยเขียวดิ เขียวนิดนึงก็ได้ อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ สี สีเหลืองนะครับ ต่อไปเป็นสีเขียวครับ สีเขียวภายในภาพนะครับ ก็คือพวกนี่แหละ ต้นไม้ต้นหญ้านี่แหละครับ เราเพิ่มไปที่สักยี่สิบ ให้มันเขียวๆหน่อยนะครับ ผมตัดสินใจแล้วผมจะเอาเขียว แล้วก็เพิ่ม luminance ไปที่สัก สักห้าสิบเลยให้มันสว่าง สี่สิบไปห้าสิบไปแล้วโอเค ต่อไปสีฟ้านี้ครับ สีฟ้าไม่มี มีมีไม่มีไม่มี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 ก็ไม่ต้องแต่ง ต่อไปเป็นสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินคือสีอะไร สีของชุดนั่นเองครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมอ่ะอยากให้ อันนี้มัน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 ออกเป็นขาวโอโม่อ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ ผมก็เลยจะเพิ่ม luminance มันเพิ่มนะครับ เป็นที่ สามสิบ เห็นปะมันก็จะออกขาวๆหน่อย เราลดไปที่ saturation ไปเริ่มสักสิบ สักห้าพอกำลังดี ต่อไปเป็นสีม่วงสีนี้ไม่มีครับก็ไม่ต้องทำมันครับ ต่อไปเป็น color grading color grading นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ย้อมสีของวิดีโอเนี่ย อันนี้จะคุ้นชินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ การหมุนของสีนั่นเอง มา เรามาเริ่มกันที่ mid tone ครับ อันนี้คือ mid tone ครับ สีของทั้งภาพนะครับ mid tone คือสีของทั้งภาพ ต่อไปเป็น high เออเป็น shadow shadow คือสีความความเอ่อความเงานะครับ เงาเงาของเงาของภาพนะครับ ต่อไปเป็น highlight highlight ก็คือสีของเนี่ยครับ สีของภาพนะครับ ไฮไลท์ของภาพนะครับ โอเค เราจะเพิ่มไปที่อันเนี้ย อัน shadow เนี่ย ผมจะเพิ่มไปที่เหลืองๆหน่อย ให้มันออกเหลืองๆส้มๆหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน ให้ผิวมันออกส้มๆหน่อย นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวแบบส้มๆหน่อย แต่แล้วทีเนี้ยผมจะทำไฮไลท์เนี่ยดึงไปทางฟ้าเว้ย นี่ เดี๋ยวนะเว้ยหลายแถะ เอ๊ะประมาณนี้พอปะ พอแล้วแหละ สวย โอเค ต่อไปครับ ต่อไป สุดท้ายนะครับ ก็คืออ่านว่าอย่างซื้อ เออ ข้ามไปเลยนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอันนี้แล้วกันครับ เป็นโซนสุดท้ายของ Lightroom นะครับ ก็คือโซนแก้สีนั่นเอง เราอันนี้ก็คือชมพูกับเหลืองนะครับ สีคู่ตรงข้ามนั่นเองครับ สีสีคู่ข้างเคียงพูดผิด สีคู่ข้างเคียงนะครับอ่ะเราเพิ่มไปที่สักให้มันติดเหลืองหน่อยสักยี่สิบ แล้วก็เพิ่มความ saturation ความอิ่มของสีนั่นเอง เราเพิ่มไปที่สักสักห้านะครับ ต่อไปเป็น Hunt สีเขียว green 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 primary อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ขออภัยครับ ขออภัย เราเพิ่มไปที่ สี่สิบ ครับ ให้ผิวมันออกอมชมพูบางๆนะจ๊ะ แล้วก็เพิ่ม set เอ้ยลด saturation saturation สักยี่สิบ สักสักสิบพอสิบพอ แล้วก็ นี่ครับ blue blue เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่อุ้ยนี่ก็เท่อย่ามาหาทำครับ <laughs> ต่อไปเราเราลบไปสักยี่สิบนะครับให้ผิวมันอมชมพูหน่อย อืมสวย ต่อไปเป็นลบสิบให้เป็นบางๆหน่อย เป็นไง แล้วก็เพิ่มไฮไลท์ก็ได้ไอ้เพิ่ม นี่เป็นไง สวยอีอ่ะสวยจัด นี่ เป็นไงครับโอเคครับเราก็เสร็จแล้วง่ายมากเลยครับ แต่ลองลอง ลองเอาภาพนี้ไป save preset นะครับแล้วก็ save preset นี่สอนเดี๋ยวผมสอนวิธี save preset สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะ save preset ก็กดตรงนี้นะครับ save preset แล้วก็ save preset เป็นอืม สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วกันผมจะ save ชื่อว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วกันอ่ะก็ save preset ไปแล้ว ทีนี้ทีนี้ทีนี้เรามาดูภาพใบนี้กันกันนะครับภาพใบนี้นะครับยังยังไม่แต่งครับเมื่อกี้เรา save preset ว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับเราก็หา สิบเอ็ด จุดนี่ไง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กดคลิกเดียวเรื่องเงียบปะกูเขียนงามแต่ว่าโส โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาหายมาให้หายคิดถึงก็พอผมอาร์ม ISO สี่ร้อย ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบาย